อยากหน้าใสแบบยาวๆ โดยไม่ติดสารต้องทำยังไง ต้องเลือกของคุณภาพค่ะ ย้ำเสมอร้านหลินสตาร์บิวตี้อยู่วงการ beauty มา สิบแปด ปีแล้ว หลินคัดของเข้าร้านเองกับมือเลยนะคะ เพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยหลินจะรู้จักกับเจ้าของแบรนด์รับตรงจากเจ้าของแบรนด์ ส่วนแบรนด์ไหนที่หลินไม่ได้รู้จักเจ้าของแบรนด์แต่ว่าหลินเช็ค อย. search คุณภาพแล้วมันใช้ดีหลินก็จะซื้อมาเองแล้วทำปักตะกร้าเอาค่าคอมเอาเล็กๆน้อยๆเพื่อแบบเหมือนแบบอยากรีวิวบอกต่อ แต่วันนี้อยากคลิปนี้อยากจะมาแบบเมาส์ว่าของดีๆบนตลาดมันยังมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มี <laughs> เออแล้วของที่จริงใจก็คืออยู่ที่นี่เลย อย่างตัวนี้ที่จะป้ายยาก็คือตัวแอมพูของแบรนด์ proyou นะคะเขาเป็นแอมพูที่เป็นหัวเชื้อตั้งต้นสารสกัดหัวเชื้อที่ลงมาอยู่ใน drop เนี้ยก็คือมันจะเข้มข้นแล้วมันก็จะแบบใช้แล้วเห็นผลไวแบบฟื้นฟูไวมากอ่ะเขาจะมีเจ็ดสีเจ็ดสูตรเลยนะเริ่มกันที่ เอ ซี ที่กล่องแดงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิวสิวอักเสบจะลดลงไวฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนผิวทำให้สิวไม่กระจายหยุด stop สิวอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ใช้เลยสีต่อมาที่ขายดีจะเป็นสีนี้สี Whitening Arbutin ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะตัวนี้จะลงไปลดเม็ดสีเมลานินทำให้ฝ้ากระพวกสีเข้มๆอ่ะจางลงไวเออจะไม่ใช่การทำงานแบบผัดเซลล์ผิวให้ผิวบางไม่ใช่อันเนี้ยก็คือใช้ได้เลยแล้วก็ส่วนสีนี้ไวต้าจะเป็นในเรื่องของรอยสิวรอยสิวเนี่ยมันจะเป็นรอยที่เป็นผิวตื้นๆข้างบนตัวเนี้ยมันจะลงไปเกาะผิวตื้นๆข้างบนเนี่ยให้เม็ดสีตรงตื้นๆเนี่ยลงไวอันเนี้ยใครที่เป็นรอยสิวจะเหมาะกับสีนี้นะคะแล้วก็สีที่ขายดีอีกก็จะเป็นสามสีหลังก็จะขายดีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นพาเซนต้าพาเซนต้าเนี่ยทำให้ผิวแข็งแรงเออใครที่แบบผิวแพ้ง่ายติดสเตียรอยด์มาต้องใช้พาเซนต้าฟื้นฟูเพราะเขาเป็นสเต็มเซลล์จากพืชแต่ขวดก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนในกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเจ็ดขวดเจ็ด drop ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้สามครั้งนะคะเช้าหนึ่งรอบก่อนนอนหนึ่งรอบแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งหนึ่งรอบมันจะเป็นเนื้อแอมพูแบบนี้เลยผิวมันทาตอนเช้าได้สามารถแต่งหน้าได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะซึมไวเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะแอมพูเขาก็จะซึมลงไปไวเขาลงมาแบบช่วยฟื้นฟูบำรุงโดยเฉพาะทุกคนเพราะฉะนั้นใช้เหอะต่อมาจะเป็นสีคอลลาเจนตัวนี้ใช้แล้วก็คือจะเติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะทำให้ผิวมันเต่งตึงเออส่วนถ้าอยากได้อิ่มฟูต้องตัวนี้อิ่มฟูก็คือไฮยาลูรอนสีฟ้าจะช่วยให้ผิวอิ่มฟูตัวนี้เลยตัวนี้อิ่มฟูตัวนี้ยกกระชับเต่งตึงไม่เหมือนกันนะใช้ให้ตรงกับสูตรส่วนอันนี้อีกสูตรหนึ่งสูตรที่เจ็ดสีที่เจ็ดนะคะจะเป็นโบท็อกเนี่ยจะทำมาในรูปแบบขวดแบบนี้ใช้งานง่ายเออฉันจะชอบแบบนี้มากเลยคือมันไม่ต้องมาหักขวดแต่ว่าคือความหักขวดเราก็ต้องใช้เพราะมันดีพวกนั้นอะอีกหกสีหกสูตรอะอยากแบบผิวแก้ผิวไขปัญหาผิวไวๆอะใช้เหอะเพราะมันก็จะแบบ ชัดเลยนะคะกล่องหนึ่งมันจะมีทั้งหมด เจ็ดแอมพูแบบนี้เลยในราคาที่เบามากขวดหนึ่งให้ใช้สามรอบหักขวดแล้วต้องใช้สามรอบให้หมดไม่ทิ้งไว้นานเนาะเพราะว่าเขาเป็นหัวเชื้อสดที่มา drop ไว้ในขวดแก้วแบบนี้แหละให้แล้วเพราะฉะนั้นวิธีใช้ใช้แล้วก็คือใช้ในเวลาสั้นๆไม่กี่วันอย่าเปิดขวดนานไม่นั้นพวกแบบสารสกัดมันจะระเหยไปหมดนะจ๊ะเปิดแล้วใช้ได้แค่หนึ่งวันครึ่งใช้ไปเลย boost ผิวอย่างนี้เจ็ดวันไวแน่นอนส่วนอันนี้นะคือถ้าแบบช่วงไหนแบบหน้าผากแบบถ่ายคลิปแล้วมีรอยย่นๆนะหลินจะต้องแบบรีบอัดรีบเปิดมาทาเลยมันจะช่วยให้เต่งตึงใครที่ชอบไปฉีดโบนะใช้อันนี้จะช่วยยืดอายุโบของคุณได้มาก อ่ะไปลองกันรีบกดตะกร้าร้านหลินเลยหรือว่าทักสั่งปรึกษากับหลินได้